เจ้ากำลังทำอะไร ท่านนะ ท่านมาได้อย่างไรกันเจ้าคะ เมื่อคู่ข้ากำลังออกกำลังกาย ข้าไม่สนใจเรื่องของเจ้า ข้าแค่มีเรื่องต้องการถามเจ้า เฉินหยุนเจี้ยนอยู่ไหน ท่านน้าถามหาเขาทำไมหรือเจ้าคะ เมื่อคืนวานนี้ องค์ชายสี่ยุนลั่วยู่ถูกชายหญิงคู่หนึ่งซุ่มทำร้ายที่ร้านยุนเย่เจ้าได้ข่าวหรือไม่ ท่านพ่อของเจ้าออกคำสั่งให้จับคนร้ายภายในสามวัน และพ่อของเจ้าก็ส่งคนมาเพื่อสอบปากคำเจ้าด้วย ว่ากันว่าผู้หญิงคนนั้นมีดวงตาสีม่วงคู่หนึ่ง และดวงตาสีม่วงเป็นสัญลักษณ์เฉพาะของเชื้อชาติต่างประเทศ เฉินหยุนเจี้ยนก็เป็นครึ่งหนึ่งของเชื้อชาติต่างประเทศ ดังนั้นบางทีเขาอาจจะจำได้ ไม่รู้ไม่แน่ใจไม่ชัดเจน นับตั้งแต่เขามาจากแคว้นฉีเขาก็อยู่ในตำหนักของข้ามาตลอด ไม่เคยได้ออกไปเจอเจอใครเลย แต่ถึงอย่างไรก็ควรเรียกเขาออกมา เรียกอะไรล่ะ ไม่ได้ยินที่องค์หญิงใหญ่บอกหรือไง ยังไม่รีบไปอีกขอรับ ขอรับ คนที่ทำร้ายยุนลั่วยู่เมื่อคืนนี้ใช่เจ้าหรือไม่ ท่านนะกำลังพูดถึงอะไรข้าไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจหรือผู้หญิงดวงตาสีม่วงนั่งอยู่บนรถเข็น ถ้าไม่ใช่เจ้าแล้วเฉินหยุนเจี้ยนปลอมตัวเช่นนั้นจะเป็นใครได้ หากพี่ชายลูกพี่ลูกน้องของเจ้าไปหยุดถามขณะที่กำลังลาดตระเวนเมืองเมื่อเที่ยงคืนวานนี้โดยปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับรถเข็นเอาไว้ เจ้าคงไม่รู้สินะว่ามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตแค่ไหน ท่านนาเป็นห่วงข้าที่สุดแล้ว ท่านนาที่ท่านมาวันนี้ก็เพื่อสิ่งนี้เหรอ แค่เรื่องเดียวมันยังไม่พอได้ยังไงล่ะ แต่ก็มีอีกเรื่องด้วยจริงๆนั่นแหละ อีกสองวันจะมีการล่าสัตว์ของราชวงศ์ ปีนี้ข้าต้องรับผิดชอบความปลอดภัยในการล่าสัตว์ทั้งหมด ไม่มีเวลาดูแลพวกเจ้าสองพี่น้อง เจ้าอยากให้พี่ชายลูกพี่ลูกน้องของเจ้าคอยอยู่เคียงข้างเจ้าทั้งสองหรือไม่ อย่าหาว่าข้าจู้จี้เจ้าเลยนะ ข้าแค่กลัวจะเห็นโศกนาฏกรรมของแม่เจ้าเกิดขึ้นอีก เขากำลังพูดถึงแม่ของข้า ฮองเฮาองค์แรกของอาณาจักรหยุนรือ อืม เมื่อสิบปีที่แล้วมือสังหารคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นระหว่างการล่าสัตว์ของราชวงศ์และฮองเฮาองค์กรก็สิ้นพระชนม์อย่างน่าสงสาร ฮองเฮาผู้ล่วงลับมาจากครอบครัวนายพลทหารตระกูลกู้ ซึ่งแต่เดิมมีความสามารถมาก แต่น่าเสียดายที่เสียชีวิตขณะพยายามปกป้องลูกชายหญิง ในเวลานั้นยุนกุ้ยเหยาอายุแปดขวบและองค์ชายหกหยุนม่อกุยอายุสองขวบท่านแม่ ดูแลเหยาเหยากับกุ้ยเออให้ดี ฮ่องเต้และฮองเฮาผู้ล่วงลับมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากจักรพรรดิสามารถชนะการต่อสู้เพื่อชิงบัลลังก์ได้ด้วยความช่วยเหลือจากตระกูลกู้ การสิ้นพระชนม์ของฮองเฮาผู้ล่วงลับส่งผลกระทบต่อจิตใจของเขาเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเขาจึงไปสักการะระลึกถึงฮองเฮาทุกปีเป็นเวลาหลายสิบปี เนื่องจากอุบัติเหตุครั้งนี้กู้เหลียนจึงมีความกังวลเกี่ยวกับเด็กสองคนที่น้องสาวของเขาทิ้งไว้เป็นพิเศษ และจะปกป้องพวกเขาอย่างใกล้ชิดทุกครั้งที่พวกเขาถูกตามล่า อ๋อ แบบนี้นี่เอง ข้ารู้แล้วเจ้าค่ะท่านนะ จัดการตามเห็นสมควรได้เลยเจ้าค่ะ สองวันต่อมาการล่าสัตว์ของราชวงศ์ กู้เฉิง ลูกชายคนโตของกู้เหลียน มาหรือยัง องค์หญิงใหญ่มาสายทุกปีจะรีบร้อนทำไม กู้เหยาลูกชายคนรองของกู้เหลียน โถเอ้ย เอาเข้าจริง เหิงซูนางก็ไม่ได้มาที่นี่ เพื่อเข้าร่วมการล่าสัตว์สักหน่อย พี่ชายพี่ไม่จำเป็นต้องกังวลมากนักหรอก เหตุใดเจ้าไม่ไปหาองค์ชายหกล่ะ ข้าอยากทำชั่วให้น้อยลง ท่านพี่ไม่รู้ข่าวหรือ มีคดีหายสาบสูญหลายคดีในเมืองเมื่อสองสามวันที่ผ่านมา จะเกี่ยวข้องกับเขาหรือไม่